วัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆครับ พี่น้องนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง เนื้อพระนะครับ วิธีดูดูด้วยตาเปล่าหรือสิบกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับ ของหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับ ผม นะครับ ให้ท่าน ดูไว้ดีนะครับ พระที่มีอายุเกือบร้อยปีหรือร้อยกว่าปีเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ผม อ่า นะครับ ประมาณร้อยปีนะครับ เอาเป็นว่าแรงบวกลบแล้วกันเนาะห้าปีแล้วกันครับ นะฮะ ท่านสังเกตดูเนื้อนะครับ ดูให้ชัดนะครับ คราวที่แล้วผมพูดถึงเรื่องรอยตะไบไปแล้วนะครับ รอยตะไบก็มีลักษณะจะใกล้เคียงกันนะครับ ผม นะฮะ รอยตะไบท่านนะครับ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีลักษณะเห็นไหมฮะ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ผมรอยตะไบท่านนะครับ เห็นไหมครับ การตะไบนะครับ ผม เส้นสายลายเซ็นนี่ เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นตะไบเบอร์เดียวกันนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะมาพูดถึงคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องเนื้อท่านนะครับ ให้ท่านสังเกตดูดีๆนะครับผม นะครับ ท่านสังเกตดูดีๆนะครับ ว่าเนื้อท่านเนี่ย มีลักษณะเช่นไรนะครับ นะครับผมเห็นไหมครับ เนื้อพระที่มีอายุเก่านะครับ แต่มีลักษณะของพรุนนะครับ ผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ ผิวจะมีความพรุนนะครับผม แต่ว่าท่านก็สังเกตให้ดีๆนะครับ เพราะว่าของทำเลียนแบบมาก็ เขาก็ถอดจาก องค์จริงไปนี่แหละครับ ท่านต้องพิจารณารอบองค์เลยนะครับ นะครับ เอาให้เห็นชัดที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องกล้อง สิบ เอ็กซ์ ด้านหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับผม นี่เป็นสังคตินะครับผม เรามาดูเนื้อครับ คลิปที่แล้วเราดูตะไบใต้ฐานนั่นนะครับ อันนี้เราดูเนื้อนะครับนะครับ เนื้อจะมีความ ยุบเหี่ยวย่นนะครับ ย่อนะครับ มี มี รูพุนนะครับ ผิวจะไม่เรียบนะครับเหมือนกระดาษ ผิวจะเป็นพุนๆหน่อยนะครับ นะครับผม ต้องทั่วทั้งองค์นะครับ อ่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ลักษณะผิวของท่านนะครับเนื้อของท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คงนี้ไม่ได้ล้างนะครับ นะครับ นี่นะครับคือความเก่านะครับความเก่าขององค์พระนะครับ ท่านสังเกตอันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับท่านสังเกตจมูกท่านดีๆนะครับ นะครับ จมูกจะทรงนี้กันนะครับ เห็นไหมครับผิวเห็นไหมครับทั้งองค์นะครับ อ่าเราลงนี่นี่พิมพ์ A ลองมาดูพิมพ์ B นะพิมพ์ B ผมล้างมานะครับ นี่ครับพิมพ์ B นะครับ พิมพ์ B ผมทำการล้างมานะครับเห็นไหมครับ ผิวจะมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เป็นรูพุนนะครับ เป็นพุนๆนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับ นะครับผม เป็นทั่วทั้งองค์นะครับ นี่บ่งบอกถึงลักษณะความเก่านะครับโลหะ โลหะมีการแยก นะครับ แยกตัวนะครับไม่ตึงนะครับไม่เรียบเรียบตึงนะครับ ชัดเจนนะครับผม นะครับดูครับ ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นหน้าฝรั่งนะครับ จมูกจมูกฝรั่งนะครับ เห็นไหมครับจะมีความพุนนะครับเอาต่อไปพิมพ์ C นะครับผม ครับพิมพ์ C นะครับนี่เห็นไหมครับเนื้อ ความพุ้นของเนื้อครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ อันนี้ให้ดูเนื้อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจุดตำหนิอื่นๆเดี๋ยวจะค่อยบอกไปลึกไปทีละจุดทีละจุดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ หล่อไม่เต็มนะครับจะมีความพุนนะครับ นะครับผม ก็สรุปเลยว่า ทุกพิมพ์เนี่ยความเก่าของเนื้อเนี่ยจะมีให้เห็นชัดนะครับ ท่านจะไม่เรียบตึงนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับคือการหล่อโบราณนะครับ ผิวจะไม่เรียบนะครับ พระที่มีอายุ นะครับ ดูผิวท่านนะครับ สรุปได้ว่า พระที่มีอายุ ผิวเกือบร้อยร้อยปีหรือร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับ ร้อยปีเนี่ย ผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ ผิวจะมีรอย แต่ว่าท่านก็ต้องดูให้ดีๆนะครับของเลียนแบบเขาก็ถอดมาจากนี่แหละครับ นะ แต่เรามองความเก่าให้ออกว่าโลหะเก่าหรือโลหะใหม่นะครับ เขาถอดก็ต้องต้องเป็นโลหะใหม่นะครับเขาจะมีความแวววาวมีอะไร ที่แบบ นี่ครับเห็นผิวไหมครับ นะครับผมฐานฐานที่ตรงฐานนะครับ เหนอะ ไม่เรียบ นี่ก็เป็นรอยพุนเห็นไหมครับ องค์นี้เห็นตะเข็บชัดเจนนะครับเนี่ย สรุปแล้วก็นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยเดี๋ยวจุดต่อไปผมจะ ไลฟ์ให้แสดงไอ้ มาไลฟ์บอกจุดตำหนิ ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอสวัสดีนะครับ